กรุงเทพมาไง เขาเลยเดินเป็นเด็กกรุงเทพมา
ทุกคนมีอะไรจะบอกวันนี้คือตลกพี่นานามาก พี่นานากิน กินไอติมไงแล้วก็ปากเลอะเอ๊ะกินเคฟแล้วก็ปากเลอะใช่ไหมแล้วก็มือหนึ่งอ่ะถือถือแมสสีขาวกับอีกมือหนึ่งถือทิชชู่
อ่ะ
<laughs> พี่นานาเอาแมสเช็ดปากตัวเองแบบแล้วก็มันเปื้อนมากเลยแล้วแบบพี่นานาเพิ่งรู้พี่นานาก็ตะโกนว่าอันนี้มันไม่ใช่ทิชชู่นี่คือแมส เขาตลกอ่ะ
เฉามาก
เฉามากพี่นานาเฉามาก
เผาก่อนเปิดไลฟ์เผาก่อนพี่นานาเปิดไลฟ์อ๋อพี่นานาไลฟ์ตอนสามทุ่มครึ่ง
ใช่ อย่าไปฟ้องพี่นานานะ
ไฮ มาแล้ว มีคนมายัง เฮ้ย นี่ ไปเที่ยวมา ได้ข่าวว่าเอาแมสเช็ดปาก พ่อแพง พ่อแพงเช้ามาก เรื่องมันเพิ่งเกิดขึ้นเอง พ่อแพงทำไมเผาพี่เร็วจัง คือมันเหมือนกันนะทุกคน คือมันแบบว่าทิชชู่กับแมสมันเหมือนกันอะก็เลยแบบ เช็ดเช็ดเช็ดเอ๊ะทำไมมันสากสากจังเลยพอดูเอ้ามันคือแมสมันไม่ใช่ทิชชู่ มากรุงเทพวันแรกก็เช้าเลย เธออยู่ห้องกับใคร อยู่กับพี่ลูกเกดแต่พี่ลูกเกดยังไม่มา พี่ลูกเกดยังไม่มา เอาทิชชู่ปิดจมูกแทนไหม เป็นความคิดที่ดี